ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องความสุขพารวยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ แอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสรุป งวดประจำวันที่ 2 เดือน 10 ปี 2566 ครับ ครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ 2 เนาะครับเนาะ ซึ่งเริ่มต้นเดือนใหม่กันนะครับ เฮากะมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับ ในเมื่อเฮาฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะ เฮากะมาสรุปผลงวดประจำวันที่ 29 กันก่อนเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปมันเข้าหรือหลุด ครับ อันนี้ก็เป็นผลของงวดประจำวันที่ 29 เด้อครับเด้อ 49 40 10 ส่วนเลขล่างก็ 49 กับ 40 เนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเนาะครับเนาะ กะมาล่างเนาะครับเนาะ มาล่างนะครับ สายวิ่งสายรูดกะมา 4 เนาะครับเนาะ สายเจาะแอดเจาะได้ 41 เนาะครับเนาะ บ่ได้ 40 นะครับ แล้วก็ได้ 94 49 เข้าเป็นโตกลับเนาะครับเนาะ ส่วน 40 ก็มีในเลขตารางกำลังวันเนาะครับเนาะ กะงวดประจำวันที่ 29 นี่กะมาล่างเนาะครับเนาะ 49 นะครับ ชุด 6 โตข้างหน้าเนาะครับเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็จะเอาเป็นเลขล่างนะครับ บางเจ้าเนาะครับเนาะ ครับ บางเจ้าบางท่านเพิ่นก็จะเอา 40 เป็นเลขล่างนะครับ ก็แล้วแต่หม่องเนาะครับเนาะ ครับ ในเมื่อเฮาสรุปผลงวดประจำวันที่ 29 แล้วนะครับ เฮาก็มาตามต่อกันงวดประจำวันที่ 2 เนาะครับเนาะ ว่าแอดความสุขจะได้ตัวใดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กัน กับชุดสรุปหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2 ครับ นี่เลยครับ สำหรับตัวเลขในตารางกำลังวันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรการคำนวณเนาะครับเนาะ ย้ำนะครับ เป็นสูตรการคำนวณ แต่ว่าแอดก็คัดเอาตัวเลขมาให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ บ่ได้คำนวณให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เบิ่งนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขในตารางกำลังวันนี่เลยเด้อครับเด้อ 675 428 สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ 6 กับ 7 เด้อครับเด้อ หลัก 6 หลัก 7 มัก 6 มัก 7 ก็นำไปรูดไปวิ่งได้เลย งวดก่อนนี่เนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 9 แอดให้ไป 3 กับ 4 เนาะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดก็มาล่างเนาะครับเนาะ ล่างงวดนี้ให้ไป 6 กับ 7 เนาะครับเนาะ ก็มาถ่าลุ้นกันว่าจะมาบ่นะครับ สำหรับชุดเด่นเนาะครับเนาะ แอดจะเจาะออกมาได้ 64 65 74 75 แล้วก็ 66 67 เด้อครับเด้อ ส่วนชุดกันเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ 06 07 26 แล้วก็ 27 86 แล้วก็87 เนาะครับเนาะ 6 กับ 9 ก็เป็นตัวเดียวกัน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ห้ามลืมกลับหัวเด็ดขาดเลยเด้อครับเด้อ อันนี้แอดก็ย้ำเลยนะครับ แล้วก็กลับไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ มักกะตาม บ่มักกะปล่อยผ่านนะครับ ครับ เราก็มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่างวดประจำวันที่ 2 นี่จะเข้าต่อเนื่องอีกบ่นะครับ ก็ฝากชุดนี้ไว้นำเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC โชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ